สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนสตรีสิริเกศวันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาเคมีเรื่อง การเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดกรดออกซาลิก และฟิล์มจากสารสกัดกรดออกซาลิกจากใบสะเดา ใบชะพลู และใบยอในการเก็บรักษากล้วยหอมทอง สมาชิกมีดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวธิยาดาเกียรติอนุชิตค่ะ
กระผมนายภูริทัศน์ แดงงามครับ
และดิฉันนางสาวปีรดาโสภัสค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ที่มาและความสำคัญ ปัญหาของกล้วยหอมทองหลังการเก็บเกี่ยวคือ ไม่สามารถเก็บรักษาผลผลิตได้นาน เนื่องจากจะเกิดจุดสีดำและเกิดเชื้อราบนเปลือกกล้วย จากการศึกษาค้นคว้าพบว่ามีการใช้โพแทสเซียมซอร์เบตกรดซาลิไซลิก และกรดออกซาลิก ในการลดระดับความรุนแรงการเน่าของกล้วย กรดออกซาลิกถูกใช้เป็นวัตถุกันเสียสำหรับอาหาร และเป็นสารยับยั้งการเกิดสีน้ำตาลในผักหลังการเก็บเกี่ยว สามารถพบได้ในพืช เชื้อราและสัตว์ เช่น ใบสะเดา ใบชะพลู ใบยอ และผักขมเป็นต้น คณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะสกัดกรดออกซาลิก จากพืชเพื่อใช้ในการเก็บรักษากล้วยหอมทอง โดยเปรียบเทียบประสิทธิภาพกรดออกซาลิก และฟิล์มจากกรดออกซาลิกจากใบสะเดา ใบชะพลู และใบยอ ในการเก็บรักษากล้วยหอมทอง วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดกรดออกซาลิก และฟิล์มจากสารสกัดกรดออกซาลิกจากใบสะเดา ใบชะพลู และใบยอ ในการเก็บรักษากล้วยหอมทอง ตัวแปรต้นสารสกัดกรดออกซาลิก และฟิล์มจากสารสกัดกรดออกซาลิก ตัวแปรตามประสิทธิภาพในการเก็บรักษากล้วยหอมทอง นิยามศัพท์เฉพาะ 1. ประสิทธิภาพคือระยะเวลาในการรักษากล้วยหอมทอง จากการเกิดจุดสีดำกระจายและเกิดเชื้อรา 2. ฟิล์มจากสารสกัด คือฟิล์มที่ขึ้นรูปด้วยคาร์บอกซิเมทิลเซลลูโลสหรือ CMC กลีเซอรอลและสารสกัดจากพืชตัวอย่าง
ขั้นตอนถัดมาเป็นขั้นตอนการทดลองค่ะ โดยขั้นแรกจะเป็นการสกัดกรดออกซาลิกค่ะ เราจะนำใบสะเดา ใบชะพลู และใบยอตัดให้มีขนาดเล็กลง อบจนแห้ง ปั่นให้ละเอียด จากนั้นชั่งอย่างละ 40 กรัมค่ะ จากนั้นนำผักที่เราชั่งเทใส่ลงในขวดลูกชมพู่ ผสมกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 0.2 โมลาร์และน้ำกลั่นในอัตราส่วน 1:1 ทั้งหมดปริมาณ 250 มิลลิลิตร ใส่ลงในขวดลูกชมพู่ค่ะ จากนั้นผสมสารที่อยู่ในขวดลูกชมพู่ด้วย Hot Plate Stirrer ให้ความร้อนอุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา 20 นาที นำไปเข้าเครื่องเซนทริฟิวจ์ความเร็ว 3,500 รอบต่อนาที เป็นระยะเวลา 15 นาที จากนั้นกรองด้วยกระดาษกรองเบอร์ 4 ค่ะ ต่อมาเป็นการขึ้นรูปแผ่นฟิล์มที่ไม่มีส่วนผสมของกรดออกซาลิกนะคะ โดยเราจะนำ CMC ความเข้มข้น 5% โดยมวลต่อปริมาตร 10 มิลลิลิตร ผสมกับกลีเซอรอลความเข้มข้น 25% โดยมวลต่อปริมาตร 10 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นเราจะผสมให้เข้ากันโดยใช้ Hot Plate Stirrer ค่ะ การขึ้นรูปแผ่นฟิล์มที่มีส่วนผสมของกรดออกซาลิกจากผักแต่ละชนิดที่เราได้เตรียมไว้ข้างต้นค่ะ เราจะนำ CMC ความเข้มข้น 5% โดยมวลต่อปริมาตร 7.5 มิลลิลิตร ผสมกับกลีเซอรอลความเข้มข้น 25% โดยมวลต่อปริมาตร 7.5 มิลลิลิตร และผสมกับ สารสกัดกรดออกซาลิกจากพืชที่เราเตรียมไว้ 5 มิลลิลิตรค่ะ ผสมให้เข้ากันโดยใช้ Hot Plate Stirrer ค่ะ จากนั้นเราจะนำสารที่เราผสมโดยใช้ Hot Plate Stirrer นะคะ มาเทลงในจานเพาะเชื้อค่ะ เข้าตู้อบลมร้อนอุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นจะทดลองเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดกรดออกซาลิก และฟิล์มจากสารสกัดกรดออกซาลิกนะคะ โดยเราจะนำขั้วของผลกล้วย จุ่มลงในสารสกัดกรดออกซาลิกเป็นระยะเวลา 5 นาที ก่อนจะทำการเก็บผลนะคะ และเราจะนำฟิล์มจากสารสกัดกรดออกซาลิก จากใบสะเดา ใบชะพลู และใบยอ หุ้มบริเวณขั้วของผลกล้วยค่ะ โดยเราจะทำการเก็บผลการทดลองเป็นระยะเวลา 5 วันค่ะ ต่อไปจะเป็นตารางบันทึกและสรุปผลการทดลองค่ะ
จากตารางบันทึกผลการทดลองสรุปได้ว่าสารสกัด กรดออกซาลิกและฟิล์มจากสารสกัดกรดออกซาลิกจากใบ สะเดาใบชะพลูและใบยอมีประสิทธิภาพในการเก็บรักษากล้วยหอมทองสูงกว่าชุดควบคุมโดยสารสกัดกรดออกซาลิกจากใบสะเดามีประสิทธิภาพในการเก็บรักษากล้วยหอมทองสูงที่สุดโดยเริ่มเกิดจุดสีดำขึ้นในวันที่ 5 และเริ่มเกิดราขึ้นในวันที่ 5 เช่นเดียวกัน รองลงมาคือสารสกัดกรดออกซาลิกจากใบชะพลูโดยเริ่มเกิดจุดสีดำขึ้นในวันที่ 4 และเริ่มเกิดเชื้อราขึ้นในวันที่ 5 และสารสกัดกรดออกซาลิกจากใบยอเริ่มเกิดจุดสีดำขึ้นในวันที่ 2 และเกิดเชื้อราขึ้นในวันที่ 5 ดังนั้นสรุปได้ว่าสารสกัดกรดออกซาลิกจากใบสะเดามีประสิทธิภาพในการเก็บรักษากล้วยหอมทองมากที่สุดครับ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ